ลูกเขยมังกรบทที่ 941 หนามในหัวใจ สำหรับเฉินเฟิงมันเป็นเพียงการโทรศัพท์แต่สำหรับฉู่ชิงหว่านดูเหมือนว่าจะช่วยชีวิตเธอได้ เฉินเฟิงมองเธอราวกับว่าเธอยังผิดหวังมาก และพูดทันทีว่า อย่ากังวลฉันพูดอะไรบางอย่างที่ไม่มีอยู่ในโทรศัพท์ ฉันแค่ต้องการให้พวกเขาไม่ทำอะไรคุณ คุณสามารถมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะไม่ทำอะไรกับคุณ คนที่กล้าไล่คุณออกผมจะไม่มีวันปล่อยให้คุณไปกับโรสอีก แต่ดูเหมือนว่าฉู่ชิงหว่านจะไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้และเฉินเฟิงกล่าวอีกครั้ง ถ้าคุณยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันจะไปที่นั่นด้วยตนเอง ฉู่ชิงหว่านรีบปฏิเสธ ไม่เป็นไรแล้ว เฉินเฟิงถามด้วยความสงสัย แล้วทำไมคุณถึงยังกังวลอยู่ ฉู่ชิงหว่านขยับริมฝีปากของเธอและพูดเบาๆ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนคุณอย่างไร คุณช่วยฉันสองครั้งครั้งนี้มากกว่าครั้งก่อนไม่รู้จริงว่าจะตอบแทนยังไง เฉินเฟิงไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนี้ เขาพูดด้วยความไม่พอใจ มันก็แค่เรื่องของความพยายามฉันไม่สนใจมันด้วยซ้ำ แต่เมื่อเฉินเฟิงกล่าวเช่นนั้นเขาไม่ปล่อยให้ความกังวลของฉู่ชิงหว่านหายไป เฉินเฟิงถามอย่างช่วยไม่ได้ แล้วเธอต้องการทำอะไรเธอจะปล่อยให้ฉันล้มลงอีกไม่ได้ แล้วเธอก็มาช่วยฉัน ฉู่ชิงหว่านดูเหมือนจะคิดเช่นกัน เฉินเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า ไม่เช่นนั้นฉันช่วยคุณสองครั้งฉันสามารถสัญญาความปรารถนาสองอย่างของฉัน ตราบใดที่คุณทำได้และไม่ทำให้คุณรู้สึกถูกบังคับ คุณคิดอย่างไร ตัวอย่าง ฉู่ชิงพูดอย่างครุ่นคิด แต่คุณไม่สามารถพูดอะไรง่ายๆให้ฉันทำโดยเฉพาะได้มันต้องมีความหมายในทางปฏิบัติเล็กน้อย เฉินเฟิงแค่คิดว่าถ้าเธอตกลงเขาจะพูดอะไรก็ได้แค่ปล่อยให้เธอไม่สนใจอยู่ดีแต่วิธีนี้เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แต่เขาพยักหน้าและตกลง ใช่แต่ฉันยังไม่ได้คิดเกี่ยวกับมัน ดังนั้นตอนนี้ฉันเป็นหนี้คุณ เห็นด้วยกับฉู่ชิงหว่านว่าเธอยิ้มเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทุกครั้งที่เธอเห็นฉู่ชิงหว่านที่นิ่งเงียบราวกับน้ำแข็งและยิ้มราวกับดอกไม้ เธอรู้สึกว่าโลกนี้ช่างมหัศจรรย์จริงๆเพื่อให้ฉากน้ำแข็งและไฟทั้งสองปรากฏบนใบหน้าของคนคนเดียวกัน หลังจากพูดบางอย่างมากขึ้นเฉินเฟิงกำลังจะจากไปจริงๆหลังจากเวลาผ่านไปนานคาดว่าไปซิงและคนอื่นๆตามมาหาเขาทุกที่ เมื่อเห็นไปซิงที่ประตูวอร์ดเขาทักทายเขาด้วยท่าทางกังวล เศร้าเฉินเจ้าไปไหนมา เราพบว่าคุณหายตัวไปอย่างกระทันหัน และคนอื่นๆไม่รู้ว่าคุณไปเมื่อไรคิดว่าคุณถูกผู้หญิงคนนั้นเอาไปอีกแล้ว เฉินเฟิงรีบขอโทษ ฉันได้พบกับคนรู้จักและพูดคุยสองสามคำ ฉันขอโทษจริงๆ เฉินเฟิงมองมาที่เขาอีกครั้งและถามว่า คุณคนเดียวเหรอ แล้วคนอื่นๆล่ะ ไปซิงตอบว่า หูซูเฉินไปที่ล็อบบี้เพื่อพบคุณ ฉันจะโทรหาพวกเขา10 นาทีต่อมาในวอร์ดด้านข้างของเฉินเฟิงทั้งสามคนมาถึงแล้วเฉินเฟิงกล่าวว่าชายที่ชื่อดาชุนเสียชีวิตและถูกหญิงหมาป่าทะเลทรายฆ่า ดูเหมือนนะว่าหลายคนคาดเดาได้หลังจากที่เฉินเฟิงอยู่ในอาการโคม่าพวกเขาก็ทำการสอบสวนด้วยดังนั้นจึงไม่ยากเลยที่จะสรุปเรื่องนี้แต่ตัวตนของผู้หญิงคนนั้นทำให้พวกเขาคาดไม่ถึง ผู้หญิงคนนั้นมาจากเมืองโมลังใช่ไหม ไปซิงถาม เฉินเฟิงพยักหน้า ไหล่ของผู้หญิงคนนั้นมีรอยสักหัวหมาป่าสีดำ ซึ่งน่าจะบ่งบอกว่าเธอเป็นคนของหมาป่าทะเลทราย หลายคนกำลังแยกแยะข้อมูลนี้แต่สิ่งที่คิดได้ก็คือดาชุนต้องรู้อะไรบางอย่าง ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ถูกฆ่าโดยคนของโมลัง ฉันคิดว่าเราสามารถไปที่บ้านของดาชุนได้อีกครั้ง อาจจะมีเงื่อนงำถ้ามันเกี่ยวกับการฆ่าเฉียนเฉิน นั่นคงจะดีที่สุด แม้ว่าความเป็นไปได้ที่จะรู้แนวคิดนี้ไม่สูงนัก แต่ก็ไม่มีใครคัดค้าน ความแข็งแกร่งของผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนจะทรงพลังมาก ฉันเพิ่งชกเธอด้วยหมัดและฉันก็สัมผัสได้ถึงชั้น7หรือ8และนี่ก็ยังคงเป็นสถานการณ์หลังจากการต่อสู้ระหว่างเธอกับพี่เฟิง เฉินเฟิงก็พยักหน้าเช่นกันหลังจากที่คู่ต่อสู้ต่อสู้กับเขามานาน เขาก็รู้จักผู้หญิงคนนั้นอย่างน้อยก็อยู่ในสถานะสุดยอด ฉันเกรงว่าเธอจะเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในบรรดาโมวูฟ ถ้าเคลื่อนไหวมักจะนุ่มนวลแต่ความแข็งแกร่งนั้นเต็มการต่อสู้กับเธอจะต้องไม่เป็นการสู้รบที่ยืดเยื้อ เป็นการดีที่สุดที่จะแยกออกโดยตรง เฉินเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งอย่างกังวล ฉันแค่ไม่รู้จักเธอมีวัตถุประสงค์อะไรอย่างไรก็ตามฉันคิดว่าตั้งแต่ที่โมลังได้ดำเนินการแล้ววันที่จะจัดการกับเชี่ยนเจียจะเป็นไปอย่างรวดเร็วในเวลานั้นมันจะง่ายที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนายน้อย เมื่อเฉินเฟิงกล่าวเช่นนั้นหูซูเฉินและทั้งสองคนก็ทำได้เพียงยิ้มออกมา และในฐานที่มั่นของโมลังในลานชีผู้หญิงที่ต่อสู้กับเฉินเฟิงกำลังแช่ตัวในอ่างน้ำนมและเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่เงียบสงบอย่างเงียบๆ แต่ฝีเท้าไม่กี่ก้าวทำให้เธอขมวดคิ้วเล็กน้อย ในเวลานี้ผู้หญิงในชุดดำเดินเข้ามาช้าๆใบหน้าของเธอดูมีเสน่ห์ไม่ยิ้มแย้มแต่มีเสน่ห์ราวกับว่าเธอยั่วยวนให้ใครมาจับต้องเธอโดยธรรมชาติ แล้วเธอก็เดินไปที่อ่างมองดูผู้หญิงในอ่างน้ำแล้วยิ้มเบาๆว่าคุณคงชอบมันมาก ผู้หญิงในอ่างเปิดตาอย่างเย็นชาและพูดกับเธอว่า ถ้าคุณไม่สามารถบอกเหตุผลที่ทำให้ฉันพอใจได้ คุณน่าจะรู้ผลที่ตามมาของการรบกวนการอาบน้ำของฉัน หญิงที่ประจบสอพลอยิ้มและพูดว่า ฉันรู้เป็นเรื่องปกติที่สิ่งสำคัญจะมาถึง ไม่เช่นนั้นใครที่อยากจะจัดการกับคุณผู้ชายแปลกๆ ถ้ามีอะไรก็พูดมา ผู้หญิงหัวเราะคิกคักและกล่าวว่า มีสิ่งล้ำค่าในเฉียนเจียที่กำลังจะถูกส่งออกจากคลังสมบัติของพวกเขาเมื่อเร็วๆนี้เจ้าของหมาป่าขอให้ฉันใส่ใจและในที่สุดก็มีโอกาสคว้ามันมาได้ ผู้หญิงในอ่างถามด้วยความสงสัย ทำเลยไม่ต้องซ่อนอีกหรือ ผู้หญิงคนนั้นตอบว่า เจ้านายหมาป่าบอกว่าถ้าเพื่อสิ่งนั้นก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังก็ทำไปตรงๆ ถ้าตระกูลเทาสันรู้ก็ไปทำสงครามโดยตรง ผู้หญิงในอ่างมีรอยยิ้มแต่เธอก็ยังยิ้มอย่างเย็นชา ข้อความนี้ไม่ควรทำให้คุณแสดงความคิดเห็นกับฉันอีกต่อไป แต่ทันทีที่เธอพูดจบเธอก็โดนอีกฝ่ายสาดนมและเธอก็ขมวดคิ้วด้วยความรังเกียจ เสร็จแล้วรีบไปกันเถอะ สำหรับสิ่งล้ำค่านั้นมันถูกเตรียมการอย่างเข้มข้นโดยคนครอบครัวเทาสันในเวลานี้ เดิมทีบุคคลภายนอกไม่ควรได้ยินเรื่องสำคัญเช่นนี้ แต่หลังจากที่พวกเขาต้องตัดสินใจแล้ว ทะเลทรายทั้งหมดก็ดูเหมือนจะได้รับข้อความ ชิฮิโร่ยี่ยิ่งโกรธมากขึ้นเขาเคยถูกตำหนินับครั้งไม่ถ้วน แต่ข้อมูลที่รั่วไหลออกไปได้อย่างไรจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้ เรื่องนี้ก็กลายเป็นหนามในหัวใจของเชี่ยนเจียแต่เนื่องจากข้อมูลเดิมรั่วไหล วิธีที่ดีที่สุดคือยกเลิกโอกาสเดิม แต่ฝ่ายที่ได้รับสมบัตินี้มักจะยืนกรานว่าเชี่ยนเจียจะต้องเอามันออกไป ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 942